สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราอยู่กับเกมเกมหนึ่งนะครับผมนะ แต่ผมไม่ได้มารีวิวนะ อ่า วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเดือนธันวาคม คือสิ้นปี ทุกคนก็จะรู้ว่ามันจะมีตัวตัวหนึ่งที่เต็มเฟซผมเลย ก็คือมาโลลุกฮะ มาโลลุกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมาได้ไงนะ ผมวางตัวเป็นกลางนะ ก็คือแบบว่าไม่เข้าไปกลุ่มไหน คือไม่เข้าร่วมไม่ไม่กลุ่มต่อต้านนะ แต่ผมจะจำลองให้ดูว่า กลุ่มต่อต้านควรจะพยายามวางฐานดีแค่ไหน คือคุณต้องหนีดีแบบดีมากๆอ่ะ มาโลลุกถึงจะบุกไม่ได้ คือมาโลลุกเนี่ยมันเยอะมาก ผมก็จะเอาให้เห็นว่ามาโลลุกมันเยอะขนาดไหน คือจนฐานหน้าเนี่ยมันรับแทบจะไม่ไหวนะครับผมนะ ผมจะจำลองให้ฐานแบบว่าฐานหน้าแบบเอาดีๆเลย คือแบบอาวุธแบบบือเลยอ่ะ คือแบบทหารพร้อมรถถังมีเป็นบือเฮลิคอปเตอร์พร้อมออกรบนะครับผมนะ โอเค ซึ่งผมเนี่ยขอไปสร้างฐานก่อนนะ ซึ่งฐานอาจจะไม่ได้ดีอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวขอเอาบอทออกก่อน โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปเจอฐานนะครับผมนะ ไปเจอกันอีกรอบหนึ่งตอนที่ผมสร้างฐานเสร็จนะ โอเค let's go โอเค เรากลับกันมาอีกรอบหนึ่ง นี่ก็คือฐานหน้า <laughs> ที่ป้อมปราการโหลดกระสุนบรรจุกระสุนพร้อมรบแล้วนะครับผมว่า เพราะว่าได้ยินข่าวว่ามรลุกมันจะบุกมาทางนี้นะครับผมนะ ทางการก็เลยสั่งให้เตรียมรถถังอะไรพร้อมพลทหารพร้อมนะครับผมนะ หน่วยฮอรถถังใหญ่หนึ่งคันนะครับผมนะ ฐานนี้มีเม็ดทรายอยู่สองลูกแค่นั้นนะครับนะ ทรัพยากรตรงนี้เริ่มลอยหล่อเขาได้ใช้ทรัพยากรที่เหลือในการบรรจุกระสุนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะ นี่ก็คือฐานหน้า น่าจะเป็นฐานมั่นสุดท้าย ไม่งั้นเตรียมหนักขนาดนี้นะครับผมนะ อีกสักพักมนุษย์คงจะบุกมานะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มนุษย์บุกมานะครับผมนะ เป็นการแค่สมมตินะ อ๋อ shit มาลุกมาแล้วครับผม พร้อมกับเครื่องบินฝั่งเรา ที่กำลังบินกลับมานะครับผมนะ รู้สึกว่าฐานหน้าอีกฐานหนึ่งน่าจะแหกแล้วนะครับผมนะ เหลือแต่ฐานเราฝั่งเดียว โอเค โอ้โห มาแล้วลุก โอ้เป็นเบอร์เลย ตอนนี้มาลุลุกในนี้มีทั้งหมดหกร้อยสี่สิบเก้ามาลุลุกนะครับผมนะหกร้อยสี่สิบเก้าตัว ซึ่งมันเยอะไปไหนเนี่ย โอเค มาลุลุกมันบุกมาแล้วครับ สั่งการฮอถล่มยิง รถถังออกรบ ไปแล้วครับนะส่งทหารราบส่งอะไรใส่ไปให้หมดเลยครับผมตอนนี้ แนวหน้าเรา จะรอดไหมครับรถถังตอนนี้ใส่เดียวระยับเลยครับผมฮอเราพังหมดแล้ว สั่งหน่วยทหารใหญ่ไปครับผมนะตอนนี้ สั่ง missile ตอนนี้เหลือแค่สองลูกสุดท้ายนะครับผมนะสั่งยิงตรงนี้เลย อย่าลืมนะครับนี่คือยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับมาโลลุก คิดเป็นทั้งหมดเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะทั้งหมดเนี่ย มาโลลุกมันมีเยอะกว่านี้นะครับผมนะ ฐานหน้าเราเอาไม่อยู่แล้วนะครับผมนะ missile ลูกสุดท้ายยิงไปเลย เราเอาไม่อยู่แล้วเริ่มการอพยพเร่งด่วนเร็วเข้า ตอนนี้ฐานหน้าเราเริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะครับผมนะ ไปไหนนะมานี่ โอเคตอนนี้มารุลุกมันเหลือน้อยลงแล้วนะครับผมนะ มีไปนู่นด้วยบางส่วนมันจะไปไหนอะ <laughs> นี่คือเป็นการจำลอง ตอนนี้มารุลุกมันน้อยลงแล้วนะครับผมนะ โอเคไอ้ยานี่มีป้อมปืนอยู่ สรุปคือฐานหน้ารอดครับผมแต่ตอนนี้ต้องมาตั้งฐานกันใหม่ เนื่องจากตรงกลางมันไม่เหลืออะไรแล้วนะครับนะ เกือบอพยพไปแล้วนะครับนะตอนนี้ มารุลุกมัน หนีไปแล้วครับผม ไม่ใช่มันหนีดิมันติด มันติดอยู่บนหินแล้วฮะ โอเค เม็ดทรายหมดครับ แนวมาจากไหนเนี่ย เหลืออยู่ตัวหนึ่ง โอเคสั่งให้ไอ้นี่ยานบินไปยิงทิ้งนะครับผมนะ โอเค สรุปคือฐานหน้าตอนนี้เราก็เละไม่เหลือซากแล้วนะครับผมนะ เราต้องการกำลังเสริมโดยด่วน เดี๋ยวจะสั่งให้นายนี่ไปเรียกแม่ทัพนะครับผมนะให้เอากำลังเสริมมา โอเคนะครับผมนะถ้าใครชอบการจำลองนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมนะ จะเห็นได้ว่ามาลุกมันโคตรเยอะเลย โอเค ย้ำว่านี่เป็นการจำลองนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวผมเอา หน่วยสื่อสารเนี่ยไปเรียกกำลังเสริมมาก่อนนะครับผมนะโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม